สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องที่รักยิ่งทุกท่านนะคะวันนี้สมสมก็จะพาเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องมาชมสวนดอกไม้สวยๆนะคะเดินบนสะพานไม้ไผ่อีกตามเคยนะคะเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องถ้าภาพมันสั่นไหวก็ต้องขออภัยนะคะ นี่ดูดอกงอนไก่สิคะเพื่อนเพื่อน,เพ,อนเพื่อนพี่พี่น้องๆคะ่ะดูบรรยากาศสิคะสวยมากไหมคะเพื่อน สวยจังเลยวิวทิวทัศน์งดงามนะคะเพื่อนๆ สมซูมเข้าไปใกล้ๆนะคะ เทือกเขาสลับซับซ้อนสวยมากเลยค่ะเป็นฉากหลังที่สวยจริงๆเลยนะคะเดินต่อไปนะคะเพื่อนเพื่อน ใช้ความระมัดระวังนิดหนึงนะคะเพื่อนๆเพราะทางรู้สึกจะเป็นต่างระดับนี่ดอกงอนไก่ดอกงอนไก่ค่ะสวย ันนี้ก็จะมีร้านอาหารด้วยนะคะร้านอาหารร้านกาแฟ,ฟสดนะคะเดินต่อค่ะตาก็จะพลาดจากเท้าไม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ดูบันไดลงสิคะเพื่อนๆน,นี่ดูบันไดลงเฮีย,ยพลาดนะสมสมเอ้ยกริ่ง ผมจะพาไปดูบนมุมสูงๆนะคะเพื่อนๆทมรู้สึกว่ามันจะย้อนแสงนะคะเพื่อนๆค่ะบันไดขึ้นค่ะเพื่อนๆระวังนะสมสมเอ้ยระวังระวัง เขาเรียกดอกอะไรอะครัเพื่อนๆเขาเรียกดอกอะไรสวยจังเลยอ่ะเพื่อนๆ สวยมากเลยค่ะพี่น้องค่ะเก็บภาพงามๆไปฝากพี่น้องแต่ผมก็ต้องระวังตัวเองด้วยเพราะว่ามันมันน่ากลัวตกเหมือนกันพอสมขึ้นมายืนบนที่สูงอะค่ะก็จะมี ทางเดินที่เป็นสะพานแบบนี้ค่ะเป็นสะพานไม้อยู่ขานะคะวางเป็นท่านทอนสมสูมให้เห็นไกลๆนู้นนะคะอ๋อซูมได้แค่นี้เอง ตอนเช้าหมอกหนามากนะคะแต่ว่าสมมาไม่ทันชมพาเพื่อนๆนเดินลงไปข้างล่างะเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้จะซูมได้ไหมเนาะ ซูมไม่ได้แล้วค่ะพาเพื่อนๆเดินไปดูข้างล่าง นี่ยค่ะเพื่อนๆเ,เขาเรียกดอกอะไรเขาเรียกดอกอะไรค่ะอันนี้เขาเรียกดอกอะไรฮะฟลา,าล่าลโอเค ไกลนะคะเพื่อนๆเป็นสวนดอกไม้เป็นสวนดอกไม้ใครที่ชื่นชอบกับสวนไม้ดอกนะคะ ที่นี่สวยมากเราจะพาเดินตามทางที่เขามีให้เดินนะคะเพื่อนๆว้าวมีสาว่ายน้ำด้วยอะ่ะ มีสาวว่ายน้ำด้วยเพื่อนๆระวังนะจ๊ะมีสาวว่ายน้ำด้วยเพื่อนๆดูสิมองเห็นไหมคะ สวยจังเลยสวยจังเลยสวยมากเลค่ะครึ่งหนึ่งในความทรงจำเดี๋ยวสับซ o ไปให้เห็นนะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆเขาเขียนไว้ว่าครึ่งหนึ่งในความทรงจำ ก o ดไอเดียตรงน้นจะเป็นร้านอาหารนะคะสวยจังเลยอ่ะเพื่อนๆนเพื่อนๆพน,พน,พนพี่พน้องๆสวยสวยสวยตรงนี้ก็จะเป็นแปลงกุหลาบนะคะแต่ว่าดอกก็ยังไม่ไม่สับครั่ง สัมภาผั์เพื่อนๆเดินไปต่อเดินขึ้นเดินขึ้นค่ะเดินขึ้น นี้เป็นบริเวณเนินเขานะคะเพราะฉะนั้นเดินขึ้นเดินลงข้อเข่าสำคัญนะคะถ้าไม่ได้ออกกำลังกายก็จะประมาณว่าเอาเรื่องเหมือนกันละคะ่ะแต่เผอ,อิญจำเป็นคนที่ออกกำลังกายนะคะเฟื่องฟ้าสวยๆค่ะเพื่อนๆขนาดจำเป็นคนออกกำลังกายนะคะ ก็ยังมีความรู้สึกว่าเหนื่อยจากมุมนี้ลงไปโอ้ยงดงามอลังการ สวยมากเลยค่ะถึงพาเพื่อนๆเดินตามทางเดินไปอีกนะคะได้ยินเสียงสมหอบไหม <c oughs> ขนาดออกกำลังกายอยู่ทุกวันนะคะ <c oughs> สมสัยพ่าใบนะคะก็จะสะดวกกับการปีนนะคะอันนี้จะเป็นการโล้ชิงชา้าสมคงไม่โล้ด้วยแล้วนะคะเหมือนจะน่ากลัว เดียค่ะเป็นการโล้ชิงชาเดี๋ยวสมให้เห็นภาพเต็มเตมนี่แต่สมคงไม่โล้ด้วยนะคะมันจะน่ากลัวเกินไปส,ส่วนใหญ่ดอกไม้ที่นี่ที่สมรู้จักก็คืองอนไก่นอกนั้นก็ไม่ทราบว่าดอกอะไร <c oughs> ตรงนี้เขาเรียกอะไรอะคะ,สะเสลียงเหรอที่เอาไว้ให้เจ้าขุนบุญนายนั่งแล้วก็คนหามไปนะคะ มุมไหนก็สวยหมดเลยนะคะพี่น้องมุมไหนๆก็สวย สวยงามสมพาเพื่อนๆเ,เดินลงไปนะคะไปค่ะไปดูบันไดสวยๆกันเดี๋ยวนะคะรีโมทมันทำเรื่องสมแล้ะ <laughs> นี่อะค่ะเขาใช้หวดหวดเขาเรียกหวดส่วนนี้เขาเรียกอะไรเพ,พ,พ,พื่อนๆเพื่อนๆพี่อนพี่น้องๆน,น,น,นี้เขาเรียกอะไรตะก้าตะก้าใช่ไหมคะผมจะพาพี่ๆน้องๆเดินขึ้นบันไดสวยๆนี้นะคะทำจากเหล็ก เดี๋ยวผมจะไปถ่ายที่มุมสูงลงมาให้เพื่อนๆพี่พๆน้องๆดูนะคะถ้าได้ยินเสียงสมมหอบกไม่ต้องแปลกใจนะคะบันไดสูงมากค่ะ ได้ยินเสียงสมสมหอบเพื่นพนอนๆโอ้อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว <c oughs> ออกไปเหรอครับหอบแล้วมีสาวว่ายน้ำด้วยมั้ยมีสาวว่ายน้ำข้างล่างค่ะอ้าวแล้วเราจะไปไหนอ่ะเราจะไปทะเลได้ไงเพื่อนๆได้ยินเสียงสมสมหอบไหมคะ ยวทาถา่ายมุมสูงให้ดูนะคะนี่อะค่ะบันไดที่สมสมขึ้นมานะคะ <laughs> หอบ <laughs> ขนาดออกกำลังกายทุกวันนะน,นี่ <laughs> นเดินขึ้นบันไดย,ยังหอบเลย จริงลงทางนี้ไม่ต้องเสียตังค์แต่ถ้าลงทางโน้นเสียนะคะเมื่อกี้ลงมาเขาเก็บค่าบริการนี่ฉันมาถ้าลงนี่ใช่ไหมเนี่ยค่ะลงบันไดเนี่ยอ๋อาาเก็กาแฟน,น,น่าจะประมาณห้ <laughs> า<ย>อพอดีอยากถ่ายทำลงยูทูบปะคะใช่ผมก็ทำอ๋อเหรอคะช่องอะไรอะคะของผมมัเป็นช่ไลฟ์สไตล์ของผม ไลฟ์สไตล์ไบนาโต้ครับไลฟ์สไตล์ไบนาโต้ใช่ที่ยังไม่เยอะแค่สองพันคนพันพันแปดอ๋อนี่ก็พันกว่ากว่าเองค่ะเพิ่งจะผ่านกดมาได้แต่เราทำของเราเล่นๆไปก็ไม่ได้ซีเรียสมากเพิ่งเพิ่งจะได้พินมาค่ะเพราะอะไรได้ผมบอกว่าผมทำไล่ด้วยไงผมขายไล่ผมมากกว่าค่ะ ทำรายได้เป็น้อยน้อยน้อยค่ะก็เป็นแต่ถ้าเราทำสนุกสนุกได้ใช่ใช่มีเพื่อนเอออย่างมีเพื่อนแต่ถ้าเราเดี๋ยวของที่ชื่ออะไรนะเดี๋ยวผมชักเพิ่มขึ้นมาเลยสมสมพาเที่ยวค่ะสมสมแล้วก็ค่ะแล้วก็ถ่ายายผมกลับไปแล้วกันได้ได้ได้ค่ะก็ถ่ายไปเรื่อยๆเหมือนกันได้ได้ไม่ซีเรียสแล้วถือว่ามาเที่ยวสมสมพาเที่ยวสมสมสองตัวใช่ปะใช่ค่ะ แล้วก็พาเที่ยวค่ะนั่นแหละค่ะก็มีเพื่อนเพื่อนอยู่พันกว่าคนอยู่อยู่ที่นี่ใช่ปะไม่ค่ะอยู่ที่ป่าจีนค่ะอ๋อก็มาไกลนะอันนี้มากับครอบครัวใช่ไหมครับข่าวมากับครอบครัวมาทุกปีอะค่ะแต่ไม่ค่อยได้ทํา youtube เพราะว่าทําก็ไม่ได้ค่อยได้อะไรกันพิ่งเริลยเหรอไม่ได้ไม่ได้กล้าพูด